No time to waste.
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆ เข้าสู่กิจกรรม TGPL Play With You League of Legends ครับ อยู่ผมนาย Asking ครับ ก็วันนี้จะมาในโหมด Summoner Rift กันนะ ฝั่งผมครับ มีใครบ้างเราก็ไปดูกันเลย มีซินเซาครับ คุณแรมจริงครับ มี Dark Demon Dragon ครับ เล่นไลเว่นนะ Make Me Noob S เดียวครับ แจ็ค PK 911 เล่นออโต้มุนโดครับ เลิฟ BNM 22 เล่นมันเตอร์ยีครับ ฝั่งสีม่วงครับ มีอาร์เดโรซาครับ เล่นทางลูเชียนครับก๊อฟ1999 เล่นซินเซาครับ กูตูหำยายครับ เล่นเอริครับชูเกอร์จัสมายครับ เล่นแคสซิโอเปีย แล้วก็โททอสครับ เล่นทางกาเลนนะ ก็เป็นตามนี้ครับ ฝั่งผมก็จะไม่มี AD Carry ครับ ก็ไม่มีใครอัพ smite มาด้วยครับ ก็ตัวใครตัวมันครับ โอเคครับ รอ minion ออกครับ ซินเซาก็ไปกับทางดรมุนโดครับ ส่วนทางเลนบนนี้ของผมเป็นเลเว่นแล้วจะเจอทามาเตอร์ยีครับ โอเค minion ออกแล้วครับ ก็เอาเอสเซลมาเฝ้าเลนกลางครับ อาจจะเป็นสายบูบิลหรือเปล่า ก็ต้องดูกันก่อนครับว่าผมจะอารมณ์ไหน เพราะปกติจะเล่นสายบูบิลตลอดครับ เวลาเล่นเลนประมาณนี้นะ เจอไอรีครับทำบูบิลก็ได้ละโอเคครับใครเวล2ก่อนครับ
Know your
เอาโดรันเบดมาเพื่อ sustain เลือดตัวเองครับ แข่งกับเอลิฮะ เอลิเขามี skill poke ของเขานะ ก็ใครได้ก่อนก็ได้เปรียบครับ ชามาเป็นชุดครับ นี่ครับต้องงี้ครับ ไปไหนครับ ไปไหน โอ้โหรอดตายเฉย สาอีกไนท์ไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้อยู่ กดเลนได้ดีกว่าครับเอสเรียว
Let's go.
นี่ครับเทนเลือดไม่ค่อยกลัวอะไรครับ โรลันเบดมันช่วยท่านได้ครับ ไม่โดน
Who needs a map?
เขาออกมาเป็นโดราลิงกันนะครับโหเล่นบนครับลูเชียน
Over here.
ก็เก็บไปได้ครับแล้วดูมาสเตอร์มุนโดหูไม่ตามครับ เราก็จังใจหมายอยู่ครับยังไม่กลับครับ
Know your environment.
เรียนเลือด300ครับ ก็ให้เขายิงไงครับ ครับเทเลือดผมไม่ค่อยอะไรมากอยู่แล้วนะ เฉยๆครับ โอเคครับตอนนี้ก็สกอร์1-1ครับ อุ้ยแรงเกินแต่อดทน เดี๋ยวผมเขาเข้ามาเอาแน่นอนนะดูทรงแล้วเนี่ย ก็ต้องเลเวล6ก่อนครับ
Let's go.
อุ้ยโดนจนได้ โอ้ย เป็นครับ เสียงกลางพังครับมันไม่ได้พังขนาดนั้นนะ ก็นี่ครับเนี่ยเมื่อกี้ผมเข้าไปเสียบไปเป็นผมอะ
Agreed.
พิสูจน์พิสูจน์แล้วเนี่ยโหเนี่ยเป็นซินเต้าเนี่ยเข้าไปเสียบแล้วเนี่ย skill มีพร้อมเลยเนี่ย แดดหนีไม่ได้หรอก นี่สกอร์เป็น1-2ครับผมก็ตายแล้ว1ตัวครับ
Know your environment.
ก่อนดีกว่าครับ ออกก่อนดีกว่าครับ
Who needs a map? Over here!
โอเคครับปล่อยผมฟาร์มได้นี่ก็ ฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อไป เราต้องเอาของครับ
An ally has been slain.
แล้วโอ้โหโดนเลยครับ แต่เมื่อกี้ก็ฆ่าคาซิโอเปียได้นะ
An enemy has been slain.
คาซิโอเปียเก็บเลเว่นไปครับ ฝั่งนู้นครับมีคนหลุดคนนึงนะก็คือซินเซ่าครับ
An ally has been slain.
Let's go.
โอเชียนออกมาเป็น Scepter ก่อนเลยอ่ะ
Who needs a map? I'll handle it.
Killing spree.
อีกไงก็ได้อยู่ดีครับแลกกันไป
You have slain an enemy.
บอกแล้วว่าแลกกันได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ แล้วมันแลกกันได้ครับฉีด ignite ใส่หน้าไปเลยครับ ส่วนเลนบนครับนี่ก็กดกันได้2ตัวนะดูครับมีแค่โดรานเบดกับรองเท้ารถ คูดาวนะสำหรับทางเลเว่นครับดูครับแคชโอเปีย สัตว์เหมือนกันนะ
Agreed.
โซเฟียเลเวล6แล้วครับเลเวล7แล้ว นี่ผมออกไม่ออกสายบูบิวแล้วอ่ะไม่ชอบแล้วไม่เอาแล้วช้าครับ
Over here.
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งบอกว่าแพ้ครับ ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารกันครับ
This way.
An enemy has been slain.
Know your environment.
An ally has been slain.
เอาแล้วกาเลนได้เลเว่นครับแล้วดูครับหูกาเลนครับ โอ้ย
Rampage.
แล้วป่าอันติไปทำไมวะเนี่ยกะโดนแน่ๆ
Over here! Sounds dangerous. I'm in.
An ally has been slain.
Time to get our hands.
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะลูเชียนเก็บ double kill ได้ทั้งนั้นน่ะ
You have slain an enemy.
Time to strike! It's all skill.
บนแคสโซเปียก็ ฟาร์มกันได้ครับฟาร์มกันต่อไปครับทีมผมต้องฟาร์มจริงๆ ปล่อยลูเชียนเลยครับลูเชียนตัวบางครับ
Let's go.
ลูเชียนสองตัวนี่น่าจะกดกันได้นะ
Killing spree.
ได้ตวงครับ เฮ้ยไง step ครับ step by step ครับ
No time to waste. Time to get our hands dirty. Agreed.
Your team has destroyed a turret.
มาแล้วใจเย็นครับ
Who needs a map?
Rampage.
This way!
Unstoppable.
นี่ครับหูเอสเรียว มาแบบโคโดครับ
Time to strike!
กลับก่อนกลับก่อนครับ เรียกคนละชั้นกันครับ ลูเชียนนะจ๊ะ เดี๋ยวรู้เลยครับลูเชียนครับ
Know your environment.
มันจะยีออกมาเป็นซิลครับเตรียมออกทางเนี่ยครับแพนทอมแดนเซอร์ครับ แล้วเลเว่นครับต้องหนีแล้วล่ะ แต่โดนลานเบดมาขนาดนี้ครับไม่ฆ่าไม่ได้ก็ไม่จะว่าไงครับ
Who needs a map? Over here! This way!
แล้วพ่อไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับไม่เข้าอะครับ พ่อไม่เข้าอ่ะ
Godlike.
Know your environment.
โอ้โหชัดดาวอ่ะสินเศร้าทำอะไรครับ เซอร์ซีเซอร์สวีปตอนนี้ครับมันจะทันนะครับ
What you missed.
โหสวยงามมากครับสำหรับทางมัตเตอร์ยีครับ โอ้โหเข้าไปขนาดนี้เกิดเขาไม่เข้านี่เราก็กดตายครับ เตอร์มุนโดออกมาเป็นคินเดนเจมกับทางสเปกเตอร์คลาวนะให้ออกกันเวทมาก่อนครับ
No time to waste.
เดี๋ยวครับมูเดคิงอ่ะ ก็ เป็นการดีครับสำหรับทาง แต่จะไหวกับผมหรือเปล่า
Dominating.
โลไว้ นี่ทีเดียวสองถูกกดบาเรียหนีกันเลยครับ มันจะรอดแล้วล่ะตามยันหน้าป้อมครับ
An enemy has been slain.
Got it.
เดี๋ยวก็เอาป้อมมันต่อเลยครับ ลูเชียนถามว่ารวยไหมก็ถือว่าปกตินะ
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
It's all skill.
Your team has destroyed a turret.
Who needs a map? Sounds dangerous. I'm in.
โอ้โหชินเศร้าครับไหวอะครับ
Time to get our hands dirty.
An enemy has been slain. Double
อือหือต่อไปทันแล้ว
Godlike.
This way.
You have slain an enemy.
เก็บไปหนึ่งตัวครับ ชิวๆครับชิวๆ
It's all skill.
เนี่ยเล่นสายบูบิวอะไรเงี้ยครับ ผมก็โหดได้ครับ วาง1,500แล้วรวยมาก เลสก็ไม่มีอะไรก็ ไม่มีครับเราไม่เน้นเลสเลยนะ
Your team has destroyed a turret.
มันเตอร์ยีครับได้เป็นสตาติกชีตแล้วโหของเขาก็ไวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับแล้วก็มีวันว้าไปกลางครับแล้วก็ลูเชียนครับออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วครับแล้วก็ทางเบดออฟรูเนตคิงครับก็
No time to waste.
ของประจำของลูเชียนมาผมว่าผมเฉยๆกับเบดออฟรูเนตคิงนะ สำหรับลูเชียนผมว่าออกมาเป็นทางพวก AD โหดๆไปเลยหรือเปล่า อย่างพวกปัดชัตเตอร์พวกของยิงไวก็น่าจะช่วยเพื่อนได้เยอะเพราะ skill passive ลูเชียนครับ เวลาใช้ skill ปุ๊บอ่ะ
Know your environment.
มันจะยังไงผมเรียกว่า เขาจะทำให้ตัวเองยิงได้2ครั้งอ่ะยิงเบิ้ลนะครับ คือเนี่ยไถมาแล้วยิงเบิ้ลได้ครับ
An ally has been slain.
หัวหลังตายไปแล้วครับ
Killing spree.
ผมกลับมาไม่ทันครับ ต่อแรง มาก
Ally has been slain. Legendary. Rampage. Double kill.
เนี่ย double kill ไปเลย
I'll handle it. No problem.
ค่าแพ้ค่าย2ตาย3ครับผม จอดีมาก โอ้จริงสุด โอเคครับได้แอดวอนกันเลตนะครับเท่าไหร่เนี่ย 2,000ครับโอเคแป๊บเดียว
Time to strike.
ไปดอนเดดแคปครับ
Over here. Agreed.
โอ้โหซินเศร้าไม่เสียบเฉยดูวีครับ
An enemy has been slain.
แล้วซินเศร้าครับเก็บหินได้แล้วลูเชียนครับกำลังจะตายครับตายตัวต่อไปครับ
Legendary.
บอกแล้วครับว่าพริ้วครับ ยอมแพ้แล้วครับเซนเดอร์เลอร์เรียบร้อยครับ เกมแรกจบไปไวมากอ่ะ ไม่ได้เล่นดีอะไรครับเอเรียวครับ โอ้ยชนะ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 ซะงั้นนะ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  โอเคครับโอ้โห ชนะอีกแล้ว ถ้าแบบ ยกทีมอ่ะ ก็ไปหาห้องเล่นต่อ โอเคครับตอนนี้ก็ไปก่อนดีกว่าครับมีงานติดงานนะ โอเคครับก็ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าครับไปเคลียร์งานก่อนดีกว่า นี่ไปก่อนก็สวัสดีครับ เล่นเกมเดียว อยากจะเล่นต่อแล้ว รีบซันเดอร์เลอร์เกินโอ้โหสารโหดแท้ๆ